เรื่องวุ่นๆของการอายัดบัญชีนะครับหลังจากมีชาวบ้านหลายต่อหลายคนเลยครับร้องเรียนเข้ามาว่าโดนอายัดบัญชีทั้งๆที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับบรรดาแก๊งมิจฉาชีพแต่เป็นเพราะว่ามีบัญชีม้ามาซื้อข้าวซื้อของกับเขาครับแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนโดนแบบเดียวกันคือโดนหางเลขโดนอายัดบัญชีเป็นวงกว้างไปด้วยครับแล้วกว่าจะไปขอทางตำรวจให้ปลดล็อกการอายัดบัญชีได้กินเวลาหลายวันหรือว่าหลายสัปดาห์เลยครับขณะเดียวกันบัญชีเหล่านั้นเป็นบัญชีที่ต้องใช้ในการหมุนเวียนเพื่อการทำธุรกิจนะครับเลยทำให้เขาไม่สามารถไปทำมาหากินได้ครับล่าสุดในวันนี้ สิบสาม กันยายน หกแปด นะครับเริ่มต้นจากมุมแบงก์ชาติก่อนนะครับทางผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยคือคุณดารณีแซ่จูผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินแบงก์ชาติก็บอกนะครับประเด็นการอายัดบัญชีต้องสงสัยเพื่อติดตามเงินกลับมาคืนผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดซึ่งอาจจะกระทบกับการทำธุรกรรมของประชาชนส่วนหนึ่งนั้นทางแบงก์ชาติธนาคารพาณิชย์และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องรับทราบปัญหาและอยู่ระหว่างการเร่งปรับปรุงกระบวนการอายัดและการปลดอายัดให้สามารถจัดการกับมิจฉาชีพและสามารถดูแลผู้เสียหายได้โดยไม่กระทบต่อผู้ใช้บริการปกติรวมทั้งมีความรวดเร็วมากขึ้นโดยเฉพาะการปลดอายัดบัญชีกรณีผู้บริสุทธิ์ทั้งนี้หากประชาชนพบปัญหาในการใช้บริการทางการเงินและไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีจากสถาบันการเงินที่ใช้บริการอยู่สามารถติดต่อศูนย์รับเรื่องร้องเรียนแบงก์ชาติได้ที่หมายเลข หนึ่งสองหนึ่งสาม โดยแบงก์ชาติจะเร่งให้สถาบันการเงินตรวจสอบและแก้ไขปัญหาอย่างเร็วที่สุดนะครับและล่าสุดนี้ครับทางปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่าปลัด ดี อี ก็เปิดเผยนะครับหลายหน่วยงานได้ระดมทีมรับมือปมปัญหาการอายัดบัญชีเพื่อเคลียร์ปัญหาการอายัดบัญชีต้องสงสัยโดยจะเคลียร์ข้อมูลเบื้องต้นเพื่อปลดการอายัดให้เร็วที่สุดเมื่อตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นแล้วไม่มีปัญหาโดยจะระดมทีมรับแจ้งเพื่อแก้ไขปัญหาผ่านทางสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับคือวันที่ สิบสี่ กันยายน หกแปด ตอน เก้าโมงเช้านะครับว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนบ้างไหมครับที่จู่ๆโดนอายัดบัญชีทั้งๆที่เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยกับบรรดาแก๊งมิจฉาชีพแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามีมิจฉาชีพก็ดีหรือเป็นบัญชีม้าก็ดีมาซื้อข้าวซื้อของกับเราที่เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วกระทบกับการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งการทำมาหากินมากน้อยขนาดไหนบอกเล่าเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ